จัดส่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะออเดอร์นะคะ เกรด B ห้าพัน ตัวนะคะ คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ เกรด B ตัวละ สิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะคะ สนใจร้อยตัวก็ทักแชทเข้ามาได้ค่ะ อันนี้จะเป็นงานออเดอร์ลูกค้าประจำนะคะ เขาเอาทุกอาทิตย์เลย อาทิตย์ละ ห้าพัน ตัวนะคะ จริงๆ คุณลูกค้าประจำจะสั่งว่าสั่งไว้นะคะ สั่งแบบขอให้ทางร้านทำไหวนะคะ สามวัน หนึ่งหมื่น ตัวก็เอานะคะ แต่ว่าทางร้านไหวได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าทางร้านจะทำหลายเกรดนะคะ คุณลูกค้านะคะ เพราะทางร้านจะแบ่งนะคะ แบ่งอาทิตย์หนึ่งทำงานเกรด A อาทิตย์หนึ่งเกรด เอ เอ อาทิตย์หนึ่งเกรด B นะคะ คุณลูกค้าเนาะ คุณลูกค้าประจำนะคะ ขอน่าจะเข้าใจนะจ๊ะ ลูกค้าประจำเข้าใจเนาะ เพราะว่าต้องทำหลายๆเกรดนะคะ เป็นงานขัดสภาพพร้อมขายนะคะ คุณลูกค้า เป็นงานขัดสภาพพร้อมขายเนาะ คุณลูกค้าสนใจร้อยตัวนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาได้จ้า ร้อยตัว หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นงานเกรด B นะคะ ถ้าสนใจงานเกรด B ก็ทักแชทเข้ามาได้จ้า ขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวนะคะ เป็นงานค่าไซส์ค่าสีนะคะ เป็นงานขัดสภาพพร้อมขายนะคะ คุณลูกค้านะคะ โอเคนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มารีวิวเท่านี้นะจ๊ะ ปิดงานออเดอร์ในวันนี้นะคะ